สวัสดีค่ะลีเดีย-ศรัณย์รัชต์ค่ะ ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวัย สามสิบสี่ ก็คือการเรียนรู้ที่จะปรับตัว ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ เพราะว่าโลกเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ ก็จะมีการ changing ตลอดเวลาค่ะ
Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
Coming of Age บทเรียนชีวิตของผู้คนหลากหลาย และสิ่งที่พวกเขาเพิ่งได้เรียนรู้ในวัยนี้
สวัสดีครับ พบกับรายการ Coming of Age กับผมเนธภาช้างแดงนะครับ วันนี้ผมอยู่กับศิลปินหญิงดีว่าของเมืองไทยฮะ ผู้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเพลง อาร์ แอนด์ บี บทบาทใหม่ล่าสุดที่เธอเพิ่งรับไปเนี่ยก็คือกรรมการหญิงเดี่ยวในรายการประกวดร้องเพลง ซึ่งเป็นตำนานของประเทศไทยรายการหนึ่งฮะ ที่กลับมาทำใหม่อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สมศักดิ์ศรีเลยทีเดียว รายการนั้นคือรายการ The Star Idol ฮะ และผู้หญิงคนนั้นก็คือพี่ลีเดีย-ศรัณย์รัชต์ ผมขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ลีเดียเข้าสู่รายการของเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับพี่ลีเดีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ลีเดียก่อนอื่นครับพี่ท่ามกลางสถานการณ์โควิดช่วงล็อกดาวน์อยู่บ้านกันแบบนี้ อัปเดตนิดนึงฮะช่วงนี้พี่ลีเดียทำอะไรอยู่บ้างครับ
ช่วงนี้นะคะ อย่างตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่ ก็กำลังทำชีสเค้กอยู่ค่ะ กำลังเอ่อเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเอง แล้วก็เพิ่มขนาดของเอวนะคะ เพราะว่าออกกำลังกายไม่ได้ เจอเทรนเนอร์ไม่ได้ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำอาหารแล้วก็กินทั้งวันค่ะ
อันนี้คือเป็นเป็นการเพิ่มน้ำหนักอย่างตั้งใจใช่ไหมครับพี่
มันไม่ตั้งใจหรอกค่ะ แต่มันไม่มีอย่างอื่นทำแล้ว มันก็เลยต้องจงใจกินเข้าไปค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไป burn ออกทีหลังเมื่อเมื่อมันสามารถทำได้ <laughs> ค่ะ
มันเหลือทางเลือกเดียวให้เราทำก็คือการกินแล้วก็การทำของกิน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เลี้ยงลูกก็พอจะเผาผลาญพลังงานไปได้บ้าง
คืออย่างนั้นพี่ลีเดียก็วางแผนนี่ช่วงนี้ก็ enjoy eating เต็มที่แล้วก็ค่อยไปลดเอาช่วงตอนที่เราใช้ชีวิตกันปกติได้
เดว่าเดจะต้องเสียใจในในภายหลังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาวิ่ง cardio แต่ละทีนี่คือแบบเค้กชิ้นหนึ่งกับ cardio ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะก่อนมันจะเผาผลาญออกนะคะ
คือ
แต่ก็คือตอนตอนนี้คือต้องหากิจกรรมให้ลูกทำแหละ แล้วก็มันต้องอยู่ในบ้าน เพราะว่าโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเรียนแต่ออนไลน์ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเทอมเรียนออนไลน์ แล้วก็เดมี่กับดีแลนก็ไม่สามารถไปเล่นตามแบบสวนสาธารณะ หรือว่า playground หรือไปเจอเพื่อนได้อะไรก็ต้องหาอะไรที่เขาทำได้ในบ้าน ซึ่งสิ่งที่เขาดูจะ enjoy ก็ทำขนมทำอาหารอะไรเงี้ย อะไรที่เขาทำแล้วเขาสนุกเราก็พยายามสนับสนุน แต่ประเด็นคือมันคือทำอาหารเนี่ยค่ะทำแล้วก็ต้องกินไงคะ <laughs> มันก็เลยจะเพิ่มไขมันไปในตัวนะคะ
เหมือนมันก็เป็นเวหนึ่งอะนะครับพี่ที่ทำให้น้องเดมี่กับน้องดีแลนได้ได้เรียนรู้ชีวิต
ใช่ค่ะ
นอก
เขาก็ enjoy ก็ทำตั้งแต่เลี้ยงผีเสื้อเอาหนอนมาเลี้ยงเอาโอ้โห คือตอนนี้จะหมดมุกแล้วค่ะ
อย่างอย่างที่เราเห็นกันในช่อง YouTube ของพี่ลีเดียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วกิจกรรมตอนนี้คือคิดไม่ออกแล้วค่ะ
อืมคือหลายคนนะครับพี่พอต้องอยู่บ้านนานๆก็บางคนก็หมดไฟเนาะบางคนก็หมดความคิดสร้างสรรค์บางคนก็จิตใจห่อเหี่ยวอยากรู้ว่าพี่ลีเดียตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้จริงๆก็ก็ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้ใกล้จะห่อเหี่ยวแล้ว <laughs> คือมันก็อยู่มานานนะคะแล้วก็มันก็มันมันไม่มันไม่เห็นจิตเอ่อจบจุดจบของมันอ่ะจุดที่มันจะสิ้นสุดสักทีนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าเออเราเราต้องรออีกนานขนาดไหนเมื่อไหร่เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตได้แบบปกติเมื่อไหร่ลูกจะได้ไปเรียนเมื่อไหร่เราจะได้ทำในแต่ละอย่างที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้คือเดี๋ยวว่ามันกระทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยแบบอย่างเดมี่อายุสองขวบเดี๋ยวว่าคือจากที่เขาเกิดมาแล้วก็เคยออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างตอนนี้คือไม่ได้ไปเลยอย่างดีแลนเคยได้ไปเจอเพื่อนเคยได้ไปเที่ยวทะเลแบบไปภูเขาไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือกิจกรรมต่างๆมันก็อยู่ๆก็หายไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็แน่นอนกระทบแหละแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เรามีกำลังใจได้คือแบบ เออมันมีมันมีจุดจบอะให้เรารู้ว่าโอเควันไหนเราเคาน์ดาวน์ได้ถึงวันไหนเราจะได้กลับไปสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโหมันไม่หยุดมันไม่จบมันไม่สิ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่พยายาม เมนเทนไปเรื่อยๆแต่ถามว่าเริ่มจะห่อเหี่ยวไหมก็ก็เริ่มบ้างเหมือนกันค่ะ <laughs> ค่ะ
คือ พอพูดถึงคำว่าเรียนออนไลน์เนาะถ้าเรานึกถึงภาพเด็กมหาลัยเด็กมัธยมก็พอจะนึกออกแต่กับเด็กที่แบบเด็กขนาดน้องเดมี่กับน้องดีแลนนะครับพี่
หก
ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นแบบไหน
เอาจริงๆมันเป็น way ที่ไม่ work มากสำหรับเด็กวัยเท่านี้มันเป็นวัยที่เขาควรจะแบบ explore ไปแบบดูโลกกว้างแบบไปเรียนรู้จากกับธรรมชาติข้างนอกหรือแบบแค่เจอเพื่อนได้ interact กับเพื่อนในวัยเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นเป็นการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับอายุวัยของเขาแต่ตอนเนี้ยคือทำไม่ได้เลยในสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเจอเพื่อนในวัยเดียวกันได้เพราะต้อง social distancing หรือก็ไม่สามารถออกไปแค่แบบสวนสาธารณะข้างบ้านไปแบบชมนกชมไม้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มันก็ยากหรือว่าจะไปแค่สนามเด็กเล่นในห้างหรือจะไปอควาเรียมไปดูปลาอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันเป็นชีวิตที่ถูก limit ไว้อะแล้วก็มันก็คงไม่ไม่ธรรมชาติสักเท่าไหร่
อืมอืมอืมอย่างนั้นในฐานะที่พี่ลีเดียเป็นแม่ก็ต้องกระตุ้นให้น้องพยายามเรียนรู้ให้ได้ในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อะเนาะ
ค่ะ ค่ะก็คือในเรื่องของออนไลน์เนี่ยยังไงก็เขาก็จะได้ประมาณนึงแหละแต่ว่าเท่ากับการที่ได้ไปจริงๆแบบเอาตัวไปอยู่ที่โรงเรียนได้เจอเพื่อนได้เจอเพื่อนๆได้อยู่กับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันมันไม่เหมือนกันแล้วอีกอย่างนึงก็คือมันยากสำหรับพ่อแม่ด้วยแหละแต่เราก็ต้องพยายามทำให้ให้ดีที่สุดแล้วก็อาจจะต้องแบบ มานั่งเรียนกับลูกอะแทนที่เราส่งลูกไปแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้แบบไปทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้คือต้องมานั่งออนไลน์เรียนคู่ไปกับลูกอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็พยายาม adapt อะมันก็เป็นการปรับตัวคือโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอถ้าเราปรับตัวไม่ได้เราก็จะไปไม่รอดก็ต้องปรับตัวให้ได้ค่ะ
อืมอย่างนั้น ในการปรับตัวครั้งใหญ่ครั้งนี้ครับที่เราก็ยังไม่เห็นจุดหมายปลายทางเนาะว่ามันจะไปจบอยู่ที่ไหน พี่ลีเดียได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆบ้างไหมครับ
ทักษะเหรอคะที่แน่ๆก็ปกติเป็นคน low tech มากไม่เล่นอะไรไม่ค่อยเป็นแบบว่าตอนนี้จะต้องมาเรียนรู้วิธีการใช้ Zoom เอ่อทำ background ของ Zoom อ่าจะกดโปรแกรม Seesaw ให้ลูกอะไรเงี้ยมันจะมีโปรแกรมที่เขาต้องใช้เรียนอะไรเงี้ยค่ะก็โหมันมันก็ต้องก็ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ
อืม อย่างนั้นผมขอเคล็ดลับนิดนึงครับพี่ในการดูแลตัวเองอะเนาะทั้งกายและใจว่าทำยังไงถึงเราถึงจะพยุงตัวเองให้รอดไปจนถึงจุดหมายปลายทางนั้นครับ
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสำหรับเดียก็จริงๆก็ยังยังโชคดีนะที่เราแบบคือเราเราผ่านจุดที่เราติดโควิดมาแล้วอะแล้วเราก็เหมือนเราเรารู้แล้วแหละว่าไอ้โรคเนี้ยมันมันน่ากลัวเพราะว่ามันเป็นโรคที่มันเดียวดายอะเราก็เลยเหมือนมันมันผ่านตรงนั้นมาแล้วก็เลยทำให้เรากลัวมากก็เลยแบบใช้ใช้ชีวิตค่อนข้างระวัง ก็เลยเอ่อ เหมือนบางคนตอนนี้ก็อาจจะยังไม่กลัวหรือยังไม่ระวัดระมัดระวังเพียงพออะไรเงี้ยก็จะติดง่ายแต่เราอะรู้แล้วว่า เราจะไม่ไปสู่จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งเราจะต้องระวังให้มากที่สุดเราจะต้องใช้ชีวิตให้ได้กับสิ่งที่มันต้องเป็นในตอนนี้ค่ะก็ก็พยายามก็อยู่กับลูกๆให้มากที่สุดพยายามใช้ชีวิตแล้วก็ให้ชีวิตที่ดีกับเขาในสถานการณ์ที่มันได้เท่านี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกคือ ต้อง adapt ให้ได้แล้วก็รู้สึก uh, thankful for what you have right now อะไรเงี้ยคือมันก็ต้อง คือ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว ตอนอยู่ในโรงพยาบาลเราก็อาจจะแบบคิดว่า เออแค่ได้ออกไปข้างนอกไปเจอแสงแดดไป เอ่อ fresh air ข้างนอกที่ไม่ใช่อยู่ในห้องแอร์ในโรงพยาบาลนี่ก็แบบดีจังเลยอยากไปจังเลยอะไรเงี้ยณจุดนี้ที่เราได้มี second chance ได้กลับมายืนอยู่ข้างนอกได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับลูกได้ spend time อะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าแค่เนี้ยก็ appreciate แล้วมันเป็นอะไรที่ คนนึงพอผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วมันก็ เหมือนมันมันเหมือนได้ชีวิตครั้งที่สองอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเออแค่เนี้ยก็ดีกว่าสิ่งที่เราต้องเจอปีที่แล้วอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะติดอยู่ในบ้านแล้วก็ทำอะไรได้ไม่เยอะแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะหาความสุขเล็กๆได้ในในในชีวิตประจำวันที่มันอาจจะมีเท่านี้แล้วก็แล้วก็หวังว่าเออในอีกไม่นานจะได้จะได้มากกว่านี้ <laughs> มีมีจุดที่สิ้นสุดที่ที่มันสิ้นสุดแล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตได้ปกติให้ชีวิตลูกได้แบบไปเจอโลกกว้างได้มากกว่านี้ค่ะ
อืมครับ เมื่อกี้ที่พี่ลีเดียพูดอะเนาะว่าความน่ากลัวของโรคโควิดเนี่ย มันนอกจากจะความอันตรายความร้ายแรงของมันแล้วก็คือความเดียวดาย
ค่ะ
มันคือความจุดพีคเลยไหมครับพี่ไอความเดียวดายครั้งนี้ของของโลกนี้เนี่ย
เรียกว่าใช่เพราะว่าคืออย่างโรคอื่นมันอาจจะร้ายแรงกว่านี้นะแต่ว่าคือเราก็ยังได้เจอ คน ที่แบบคือคนยังสามารถมาเยี่ยมเราได้อะไรเงี้ยแต่โรคนี้คือมัน มันไม่ได้อะคุณเข้าไปก็คือคนเดียวแล้วก็คุณก็ต้องอยู่อย่างนั้นนะคือมีคุณหมอมาไหมก็มีแต่มันก็ไม่เหมือนกับ อย่างเวลาไม่สบายเป็นโรคอื่นแล้วก็จะมี มีคนเข้ามาหาได้ตลอดเวลาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเดียวดายมากคือเดียเข้าใจว่าการเป็นโรคกันเป็นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกเดียวดายแหละแล้วว่าเออทำไมเราถึงต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้คนอื่นเขาก็ดูมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบดูมีสุขภาพที่ดีทำไมเราถึงมาเจออย่างนี้คือมันก็รู้สึกเดียวดายแล้วแหละแต่อันเนี้ยคือมันเดียวดายจริงๆอ่ะแบบมันทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายคือคุณต้องอยู่คนเดียวจริงๆอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นอะไรที่ น่ากลัว น่ากลัวค่ะ
อืม แล้วยิ่งต้องเลี้ยงลูกอะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับพี่มาทำให้พี่ลีเดียได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ทั้งหมดทั้งมวลทำให้เรียนรู้อะไรบ้างก็ก็รู้สึกเอ่อ appreciate the little things in life ก็มันต้อง appreciate สิ่งเล็กๆน้อยๆที่บางทีเรามองข้ามมันเป็นอะไรที่ในวันที่คุณไม่มีอ่ะคุณจะเห็นค่ากับมันมากเลยแล้วก็ถึงแม้ว่าในในชีวิตในช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะดูแล้วแบบเออมันมันยากลำบากมันเอ่อมัน limit มันไม่สามารถทำอะไรได้มันเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ มันก็ต้องมีจุดจบอ่ะ ไม่ไม่ช้าก็เร็วมันก็ต้องมาก็ก็ก็มองไปในทางบวกแบบนี้แหละค่ะ
อืม โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งอะเนาะที่หลายๆคนรู้กันแล้วนะว่าพี่ลีเดียก็มา เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในรายการ The Star Idol มันเป็นมาเป็นไปยังไงครับพี่ทำไมพี่ลีเดียถึงได้มาเป็นกรรมการในรายการประกวดร้องเพลงที่เป็นตำนานของประเทศรายการนี้ครับ
โอ้ก็ดีใจนะคะตอนที่เขาบอกมาว่าเออแบบมันจะมีรายการ The Star Idol คือก็เป็นรายการที่อยู่กับคนไทยมาหลายปีมากแล้วแล้วก็ หายไปหลายปีมากแล้วพอรู้ว่าเออมันจะมีรายการนี้กลับมาใหม่รู้สึกเฮ้ยดีใจอะที่เขายังนึกถึงเราแล้วก็เอ่อให้ให้เกียรติเราได้มาเป็นกรรมการอย่างเงี้ยนะคะคือก็มันจะเป็นอะไรที่ต่างจากที่ผ่านมาเพราะว่ามันจะมีคำว่า The Star Idol
อืมครับ
คำว่า Idol ขึ้นมาซึ่งเราค้นหาเนี่ย มันมากกว่าที่แค่ร้องเพลงเก่งอ่ะคือเขาจะต้องเก่งรอบด้านเขาจะต้องมีเสน่ห์เขาจะต้องเล่นเครื่องดนตรีได้ perform ได้เต้นได้คือเขาต้องสามารถเป็นไอดอลของคนได้อะค่ะคือ
อืม
มันมันมากกว่าแค่ร้องเพลงเพราะหรือว่าหน้าตาดีคุณต้องครบสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
คือนั่นคือนิยามคำว่าไอดอลที่พี่ลีเดียตามหาในรายการนี้เลยหรือเปล่า
ก็สำหรับนิยามคำว่าไอดอลนะคะก็ ที่ที่พูดไว้ก็คือต้องมี complete ทุกอย่างคือเขาต้องมีแบบ everything อ่ะคือต้อง ต้องมีครบ ถึงจะเรียกว่าไอดอลได้คือไม่ใช่ว่าสุดไปในทางใดทางหนึ่งมันต้องมาให้ได้ทุกๆทางแล้วก็ดูแล้วลงตัวแบบ สามร้อยหกสิบองศาเขาเรียกว่า well well rounded นะคะก็แบบคือรอบด้านค่ะ
กลม
ใช่กลม
อืมครับอะไรคือเหตุผลที่ทำให้พี่ลีเดียตัดสินใจรับตำแหน่งกรรมการในรายการนี้ครับ
อย่างแรกเลยนะคะก็ มันเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วเนาะในเรื่องของเพลงเอ่อ music industry อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าห่างหายไปไปนานแล้วในเรื่องของโควิดด้วยก็ อยู่บ้านมาหลายเดือนมากการที่ได้ออกจากบ้านเนี่ย เฮ้ยเราได้ไป <laughs> ได้ไปดูน้องๆเขาได้ออกมาโชว์ความสามารถของเขา มันก็เป็นอะไรที่เออมันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตอ่ะมันจากจากขังตัวเองอยู่ที่บ้านแล้วก็มีแต่ข่าวเครียดๆในในแต่ละวันให้เราจะต้องคอยเสพมันตลอดเวลาเราเหมือน ได้ความพลังบวกอะในการที่จะได้ออกไปแล้วก็ได้ไปอยู่กับเสียงเพลงได้ไปอยู่กับโชว์ต่างๆแล้วก็ได้ดูเด็กๆสมัยนี้ที่มีความสามารถเยอะมากๆเลยมันก็เป็นอะไรที่เออมันเป็นรสชาติของชีวิตเป็นสีสันของชีวิตที่คุณแม่ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านสองคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ดีเลยอะค่ะคือ happy ที่จะไปมากๆค่ะ
อืมครับแล้วกรรมการแต่ละคนครับพี่ลีเดียพี่ยงพี่หนุ่มพี่นนท์แล้วก็พี่ลีเดียแบ่งหน้าที่กันยังไงครับใครดูตรงไหนบ้าง
ก็จริงๆแล้วเราก็ช่วยๆกันดูนะคะแต่อย่างของของพี่ยงเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ในเรื่องของเอ่อเรื่องเรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ลึกเท่าไหร่เท่ากับเอ่อคนที่เป็นนักร้องอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างสามคนที่เป็นกรรมการที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นนักร้องแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการขึ้นโชว์การ perform อะไรเงี้ยนะคะคือเราก็อาจจะเอ่อ มีในในความรู้ของด้านนี้แต่ไม่ได้เหมือนกันทุกคนเพราะว่าอย่างพี่หนุ่มก็จะเป็นร็อกเกอร์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เล่นเครื่องดนตรีได้อะไรเงี้ยคือเราก็พยายามช่วยกันคอมเมนต์ในสิ่งที่แต่ละคนอาจจะถนัดหรือว่าแบบเคยผ่านมี experience มาเยอะอะไรเงี้ยค่ะอย่างพี่ยงเขาก็จะดูในเรื่องของแบบเสน่ห์ charming ไหมแล้วก็แบบสามารถไปปั้นต่อเป็นนักแสดงได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะช่วยช่วยกันดูว่าความเป็นไอดอลเนี่ยเขามีครบด้านหรือเปล่า
อืมอย่างนั้นความท้าทายอะครับพี่ของการเป็นกรรมการคืออะไรครับ
การคัดคนตกรอบเนี่ยแหละค่ะ
<chuckles> คือความหนักใจ
<laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ บางทีเรารู้สึกทำไมเรามันมันโหดร้ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ไม่อยากจะตัดเขาออกนะแต่มันก็มันคือการแข่งขันน่ะแล้วก็ มันคือ your chance อะมันคือโอกาสที่คุณจะต้องทำให้เต็มที่บนเวทีนี้แล้วก็ ถ้าคุณพลาดก็ต้องบอกเลยว่า มันคือการแข่งขันน่ะคนคนอื่นๆที่เข้ามาเพื่อประกวดอะไรเงี้ย คือเขาก็ น่ากลัวกันทุกคนเลยอ่ะแล้วเราเองก็เราเข้าใจเพราะว่าเราก็ ทุกวันนี้ขึ้นเวทีเราก็ยังตื่นเต้นนะแล้วก็มันก็มีความประหม่าหรือว่าความแบบไม่มั่นใจบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีแล้วเราก็เข้าใจน้องๆที่ขึ้นมาเราก็ฟีลถึงเขาได้ว่าการที่จะขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ความกดดันความตื่นเต้นทุกอย่างอ่ะมันก็เป็นอะไรที่มัน handle ลำบากเราเข้าใจเขามากๆเลยค่ะ
อืมทำยังไงถึงถึงวางใจเป็นกลางได้ครับพี่เวลาเราต้องตัดสิน มันก็คืออนาคตของเขาอะเนาะทำทำใจยังไงครับ
เอ่อก็คิดซะว่าเราอ่ะให้คำแนะนำเขา แล้วก็คำแนะนำของเราเนี่ยอาจจะทำให้เขาอ่ะ ไปพัฒนาไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อจะสามารถกลับมาในครั้งหน้าคือคือมันเป็นสิ่งที่เหมือนเขาอ่ะเขามา เปิด เปิดเวทีนี้แล้วก็โชว์ของที่เขามีอยู่แล้วก็เราอ่ะเหมือนจะต้องวิเคราะห์ให้เขาอ่ะว่า อันนี้ดีหรือยังเราต้องวิเคราะห์ว่าตรงนี้เราพัฒนาได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาสามารถ เก็บ กลับไปได้นะคะก็เราก็พยายามจะคอมเมนต์ให้มันแบบ ไม่เขาไม่เสียความรู้สึกแล้วก็ ถ้าถามเรื่องของความเป็นกลางไหมก็เป็นกลางแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักแต่ละคนที่มาอะไรเงี้ยเราก็วัดจากความสามารถเขาล้วนๆที่อยู่บนเวทีแล้วก็การ perform ล้วนๆค่ะก็พูดตามเนื้อผ้าเลยล่ะค่ะ
อืม คือมันก็เหมือนปรับมุมมองอะนะครับพี่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการประกวดการแข่งขันตลอดเวลาแต่เป็นการที่เราให้คำแนะนำเขาให้ความช่วยเหลือเขาเพื่อที่เขาจะได้พัฒนาต่อไปในอนาคต
ใช่แล้วค่ะก็พยายามให้
อืม
advice ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะให้เขาได้ค่ะ
อืมครับผมเคยคุยกับกรรมการหลายๆรายการอะนะฮะเขาบอกว่าการเป็นกรรมการอ่ะมันไม่ใช่งานที่สนุกเลยมันเป็นงานที่ลำบากใจมากๆมันจริงไหมครับพี่
จริงมากๆค่ะคือคือแบบบางทีในเรื่องของการคอมเมนต์ด้วยคือเราก็ คือยังไงถ้าจะพูดก็ไม่อยากจะให้เขาเสียความรู้สึกอะไรเงี้ยบางทีคือถ้าสมมติว่า เขาจะพัฒนาจุดนี้ได้แต่พูดยังไงให้ดูแล้วมัน soft แล้วแบบไม่กระทบกับความรู้สึกให้เขาแบบร้องไห้อะไรเงี้ยคือเวลาบางทีในเวทีเนี้ยก็มีนะที่ร้องไห้มาเลยอะไรเงี้ยเราก็เราก็ feel ไปกับเขานะแต่เราก็แบบ คือก็ต้องพูดให้ให้เขาแบบเข้าใจในจุดที่อ่ะตรงนี้บกพร่องตรงนี้ต้องแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะก็พยายาม soft ที่สุดแล้วก็อธิบายให้มัน โอเคที่สุดอะค่ะ
อืม แล้วมันยิ่งกดดันกว่าเดิมไหมครับพี่เพราะรายการนี้ก็เขาก็ทำกันมาเป็นจนเป็นตำนานอะเนาะมาตรฐานแล้วก็ ตีเพดานกันมาเรื่อยๆพอพี่ลีเดียเข้ามารับช่วงต่อปุ๊บเป็น The Star Idol แบบใหม่เนี่ย มันกดดันไหมครับ
กดดันไหมก็ก็มีบ้างเหมือนกันค่ะเพราะเราก็ คือ เราก็แบบเราก็หวังว่าสิ่งที่เรากำลังให้กับน้องๆแต่ละคนเนี่ยมันมันเพียงพอมันมันดีพอสำหรับการพัฒนาเขาในการพาเขาไปในรอบที่ลึกกว่าเดิมหรือว่าการที่จะให้เขากลับมาใหม่ในในเวทีนี้เพื่อการแข่งขันในรอบหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ เราก็หวังว่าสิ่งที่เราให้เขาไปจะดีพอนะแล้วก็ ในการมาเป็นกรรมการเนี่ยคือมันก็มันก็ยากอย่างที่บอกแหละค่ะเรื่องของของความรู้สึกในการที่จะต้องตัดน้องๆออกไปแบบอันนี้ไม่ผ่านอันนี้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเป็นความรู้สึกล้วนๆเลย
อืมแล้วพี่ลีเดียกลัวว่าคนจะเปรียบเทียบกับกรรมการชุดก่อนๆบ้างไหมครับ
เอ่อ มันก็อาจจะมีบ้างอะค่ะแต่ก็คิดว่าแต่แต่กรรมการแต่ละคนคงคงไม่เหมือนกัน คงไม่เหมือนกันแล้วก็ ก็กรรมการแต่เขาคงทำดีที่สุดเท่าที่จะสามารถแบบให้คำแนะนำได้อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นคนละแนวคนละแบบ คนละคนละ feel คือเรียกว่าคนละเหมือนเราเป็นนักร้องเราก็อาจจะไม่ได้คอมเมนต์ในเรื่องของการเป็นนักแสดงมากเท่าพี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แล้วแต่ว่าทางถนัดของใครมันมันคือทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมครับ งั้นพี่ลีเดียคิดว่าจากการที่ตัวเองเป็นนักร้องอะครับ มาเป็นกรรมการ มันมีอะไรทักษะอะไรที่พี่ลีเดียต้องเพิ่มเติมให้ตัวเองบ้างไหมครับ
ก็อาจจะต้องในเรื่องของการวิเคราะห์การ คอมเมนต์ แต่ละเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็มันจะต้องคือเราเราร้องเพลงใช่แต่เราไม่ใช่ครูสอนร้องเพลงมันก็เป็นอะไรที่ คือถ้าเป็นคุณครูก็อาจจะมีทักษะอาจจะมีเขาเรียกคำ vocab หรือว่าเทคนิคต่างๆที่มันมีชื่อเฉพาะของมันอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้ไม่ได้เป็นครูเราก็อาจจะเรียกสิ่งเหล่านั้นไม่ถูกอะไรเงี้ยคือเราก็จะมีรู้แบบ basic แบบเสียง head tone chest tone การหลบการ perform เสียงไม่นิ่ง flat sharp อะไรเงี้ยคือมันก็ค่อนข้างแบบ basic term อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคุณครูสอนร้องเพลงเนี่ยเขาก็อาจจะมีอะไรที่มันลึกกว่านั้นซึ่งเราก็คือพยายามให้เขาให้มันได้ในระดับที่เขาพัฒนาได้แต่อาจจะไม่ได้ถึงแบบเป็น เป็นคุณครูมามาสอนเขาอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ก็พยายามให้เขาได้มากที่สุดแล้วก็พยายามคอมเมนต์ให้มันมีสิ่งที่เขาเอาไปใช้ต่อได้ค่ะ
อืม อันนี้แอบถามครับพี่ อยากรู้ว่า กรรมการลีเดียเนี่ยมองหาอะไรในตัวผู้เข้าแข่งขันฮะ ผู้เข้าแข่งขันแบบไหนที่จะได้ใจพี่ลีเดีย
ก็ต้องมี everything complete ถึงจะได้ absolutely yes นะคะ <laughs> อันนี้เป็นสโลแกนของเราเลยก็คือคือคุณต้องมีครบทุกอย่างมันต้องแบบเต็มอ่ะคุณต้องมาเต็มคุณต้องมาพร้อม คุณถึงจะได้เข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่าถ้าคุณมาแล้วมันยังตกหล่นบกพร่องตรงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันจะไม่ได้คำว่าไอดอลคือคุณถ้าคุณร้องเพลงเก่งมากๆแต่เสน่ห์ไม่มีเลย perform ไม่ได้เลยก็ไม่สามารถไปต่อได้ค่ะ
อืม อย่างนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสิ่งที่พี่ลีเดียตามหาจากผู้เข้าแข่งขันนะเนาะ และอยากรู้ว่า ปลายทางครับของรายการ The Star Idol Idol คนนั้นนะครับ จะให้อะไรแก่คนดูครับพี่
เรียกว่าแน่นอนให้ความสุขให้ความสุขแล้วก็เอ่อเป็นเป็นช่วงที่ตอนนี้ทุกอย่างอาจจะดูแบบ มืดมนมากเลยและในเรื่องสถานการณ์การบ้านเมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็คือการที่เราได้มาเสพอะไรที่มันเป็นพลังบวกแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า
<laughs> ทึมๆ
สิ่งแรกเลยที่ได้ก็คือความสุขความบันเทิงความอิ่มมันเหมือนมาเติมเต็มความสุขที่มันหายไปในในช่วงเวลานี้แหละเดี๋ยวว่าคือคนดูก็จะจะรู้สึกได้แล้วก็จะมีความ ลุ้นมีความติดแบบ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับ น้องคนนั้นน่ะที่มายืนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นพัฒนาการเขาได้ลุ้นไปกับเขาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็คิดว่าเป็นเป็นรายการที่ดีเลยสำหรับจิตใจแล้วก็เอ่อ viewing ของทุกคนในเวลานี้นะคะ
โอเคครับ ช่วงท้ายแล้วครับพี่ เราจะพูดถึงบทเรียนที่พี่ลีเดียได้เรียนรู้กันนะเนาะว่า ช่วงปีที่ผ่านมาพี่ลีเดียได้บทเรียนอะไรมาบ้าง มันเป็นวัย สามสิบสี่ อย่างที่พี่ลีเดียวางแผนไว้หรือเปล่าครับปีนี้
วางแผนไว้ไหมก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้ก็เหมือนลูกอย่างเงี้ยค่ะจาก คือต้องบอกว่ามันการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วบางทีสิ่งที่เรา plan ไว้มันก็ไม่ไปตาม plan เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง adapt ได้ตลอดเวลาก็คืออย่างอย่างลูกเรา plan ไว้ว่าโอเคปีนี้เขาจะต้องเรียน kindergarten ห้าขวบเขาจะต้องมีพัฒนาการนี่นี่แต่ด้วยโควิดตอนนี้มันก็แผนเปลี่ยนไปหมดเลยก็คือต้องปรับตัวมาเป็นเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยคือมันก็มีหลายๆอย่างในชีวิตที่มันมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น plan ได้ก็ plan ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วดูตามสถานการณ์ณเวลานั้นด้วยอะค่ะก็ปรับได้ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นถ้าให้นิยามช่วงอายุ สามสิบสี่อะครับ พี่ลีเดีย ที่ปีที่ผ่านมาเนาะ ว่ามันเป็นปีแห่งอะไรได้สักอย่างหนึ่ง ปีที่ สามสิบสี่ ของพี่ลีเดียปีนี้อะครับ มันจะเป็นปีแห่งอะไรครับพี่
เป็นปีของการปรับตัวละกันค่ะอายุสามสิบสี่คืออาจจะไม่ใช่แค่อายุแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆและเราบังเอิญว่าอายุสามสิบสี่พอดีลูกสองพอดีแล้วก็กะว่าจะไม่มีคนที่สามทั้งๆที่สามีอยากจะมีนะคะมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงจาก จากจาก บทบาทที่เป็นแบบคุณแม่เลี้ยงลูกมาตลอดตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคลูกก็เริ่มโตแล้วเราอาจจะมีเป้าหมายของตัวเองได้บ้างแล้วแหละอาจจะทำสิ่งที่เราไม่ได้ทำมาในหลายๆปีที่ผ่านมา ห้าหก ปีที่เรามีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆมันก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาละค่ะก็คิดว่าสามสิบสี่ก็นั่นแหละค่ะเป็นช่วงของการปรับตัว
อืม ครับ พี่ลีเดียคิดว่าเหตุการณ์ในช่วงวัยที่ผ่านมาครับ ในช่วงปีนี้อะเนาะ เหตุการณ์ไหนคือครูคนสำคัญครับ แล้วครูคนนั้นเขาสอนอะไรพี่ลีเดียครับ
อยากจะพูดว่าโควิด สิบเก้า นะแต่มันไม่ใช่ครูอ่ะคือมันเป็นเหตุการณ์แต่ครูน่าจะเป็นเรามากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือโลกนี้มันเป็นโลกที่ทำให้เราเรียนรู้จากมันได้ในในหลายๆเรื่องตอนที่เราจะต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคือคุณก็มีตัวคุณคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะพาคุณผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของร่างกายแล้วก็ทุกอย่างที่คุณจะต้อง handle กับมันอะไรเงี้ยมันก็ คือตัวเองนั่นแหละ <laughs> เป็นครูที่จะต้องจะต้องสอนตัวเองให้คิดยังไงให้คุณผ่านพ้นช่วงที่มันเป็นวิกฤตได้มากที่สุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างช่วงนี้ก็ยังไม่พ้นวิกฤตสำหรับทั้งทั้งบ้านเมืองทั้งประเทศเลยก็ อยู่ที่ใจเราเนี่ยแหละ ที่จะพาเราผ่านไปได้ คือก็เข้าใจว่าหลายๆคนน่ะมันมันผ่านช่วงตอนนี้ที่แบบลำบากอ่ะ แล้วก็แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปทำงาน อาจจะไม่ไม่มีรายได้ อาจจะแบบคือเจอปัญหาหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แต่มันก็มันก็ต้อง handle มันให้ได้อ่ะ แล้วก็แล้วก็ต้องผ่านไปให้ได้ มันมันจะต้องมี ถ้าคุณตกต่ำที่สุดแล้ว มันทางเดียวที่จะกลับขึ้นไปได้คือขึ้นอ่ะ ขึ้นต่ำที่สุดแล้วยังไงคุณก็ต้องขึ้นอ่ะ มันกฎของโลกอ่ะ เดี๋ยวมันก็ดีเองไงก็ก็รู้สึกว่ามันอาจจะใช้เวลาไม่ช้าก็นานค่ะ
อืม พอพี่ลีเดียบอกว่าปีที่ผ่านมาปีเนี้ยนะครับ มันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเนาะ อยากรู้ว่าพี่ลีเดียมองภาพอนาคตไว้ยังไงครับ
ภาพอนาคตมองไว้ยังไงล่ะคะ จริงๆก็ยังมองไม่มองไม่ค่อยชัดอะแต่ว่ารู้แค่ว่าวันนี้ทำให้มันดีที่สุดอะเดี๋ยวมันก็ดีเองอะ <laughs> อาจจะไม่ได้
อืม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 
perfect อะแต่ก็ทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ
อืม ก็คือพร้อมปรับตัวเนาะพี่
ค่ะก็มันก็ต้องคอยปรับไปเรื่อยๆให้ให้มันดีต่อสถานการณ์นั้น <laughs> สิ่งที่ดีเมื่อปีที่แล้วอาจจะไม่ได้ดีในปีนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องคอย
อ่า
adapt ได้ตลอดเวลาค่ะ
ครับ งั้นพี่ลีเดียนิยามความสุขในช่วงวัยนี้ไว้ว่ายังไงอะครับ
ความสุขคือ คุณอาจจะมองข้ามมัน ได้เสมอกับสิ่งเล็กๆที่อยู่ในชีวิตคุณอะไรเงี้ยถ้าถ้าคุณกลับมามองมันให้เห็นชัดๆอ่ะมันจริงๆแล้วความสุขมันไม่ได้หายากหรอกมันก็อยู่รอบตัวเรานี่แหละอยู่ในคนที่อยู่ในครอบครัวหรือกับสิ่งเล็กๆแค่แบบได้ เอ่ออยู่ในธรรมชาติหายใจแบบ เรายังได้หายใจอยู่อ่ะแค่นี้ก็รู้สึกว่าเออมันต้อง appreciate อย่ามองข้ามสิ่งเหล่านี้มันจริงๆแล้วก็เขาเรียกว่าบางที you take things for granted ก็คือ you เหมือน ยังไงคิดว่ามันเรามองข้ามมันตลอดเวลากับสิ่งเล็กๆเหล่านี้แต่จริงๆแล้ว คุณแค่มีลมหายใจมีคนที่คุณรักอยู่ในในครอบครัวมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแค่สิ่งเล็กๆเหล่านี้ก็ก็ทำให้มีความสุขได้แล้วค่ะหาสิ่งสิ่งเหล่านี้แล้วคุณก็จะมีความสุขได้ค่ะ
โอเคครับ คำถามสุดท้ายครับพี่ อะไรที่ทำให้ทุกวันนี้พี่ลีเดียยังมี passion ในการทำงานในสายอาชีพนี้อยู่ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่เรา ห่างหายจากมันไปเนี่ยในเรื่องของงานเพลงแล้วพอได้กลับมาใหม่อ่ะไอ เรียกว่าไงอ่ะไฟอ่ะไฟแล้วก็ความสุขที่มันรู้สึกในการที่ได้กลับมาทำอ่ะ มันมีทุกครั้ง แล้วก็มันทำให้เรามีชีวิตอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ ต้องมีในชีวิตไม่ว่าจะเป็นแค่การเปิดเพลงฟังแล้ว มันมันรักษาได้ทุกอย่างในเรื่องความเครียดความความเศร้าคือหาความสุขได้ในในเสียงเพลงเสมอก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ว่าจะทำอะไรในชีวิตถ้ากลับมา สิ่งสิ่งนี้ได้ตลอดมันก็มันก็ทำให้เราผ่านพ้นทุกช่วงที่วิกฤตในชีวิตมาได้แล้วก็มันมันฮีลิ่งอ่ะมัน มันดีต่อใจ <laughs> มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมี passion ในการที่จะทำถึงแม้ว่าบางทีอาจจะจะเบรกไปทำอย่างอื่นในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเคครับ สุดท้ายครับพี่ให้พี่ลีเดียช่วยฝากรายการ The Star Idol หน่อยครับ
ค่ะก็ขอฝากรายการ The Star Idol ด้วยนะคะ เราหายไปหลายปีแต่กลับมารอบนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรดีๆเด็ดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ enjoy ได้แน่ๆนะคะ ก็อยากจะให้มาติดตามน้องๆนะคะ เพราะว่าที่เดียเห็นมาเนี่ยประทับใจมากๆ เขามีอะไรมาโชว์ให้เราต้องว้าว แล้วก็สำหรับตัวเดียเองคือมีหลายอารมณ์มากในในรายการนี้ในการถ่ายทำคือมีตั้งแต่หัวเราะมีตั้งแต่เศร้ามีตั้งแต่แบบร้องไห้ก็มีอะไรเงี้ยก็ มันได้หลายอารมณ์จริงๆค่ะ ก็อยากจะให้ติดตามค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณพี่ลีเดียมากครับที่มาแชร์เรื่องราวแล้วก็บทเรียนที่ได้เรียนรู้ในช่วงวัยที่ผ่านมาให้เราฟัง ขอบคุณพี่ลีเดียมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ read the cloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟัง podcast ต่างๆ